ตอนนี้นะครับเรามางานนะครับนี่ไทยเฟสนะครับข้างหลัง ป้ายไทยเฟสนะครับนี่เราจะพาไปดูของกินนะครับ
อืม
ด้านหนึ่ง แล้วก็ วนรอบรอบหนึ่งว่าเราจะได้อะไรกินกันบ้าง
หาอะไรกิน
วันนี้ไป
ยังไม่ได้อะไร
อะไรกินไป นี่ซาอูนเนี่ยซาอูนพร้อมยังไม่ร้องนะ ไม่ร้องนะ ไม่ร้องนะ ไม่ร้องนะลูกนะ เนี่ยไป ไปแม่นำเลย ให้ซาอูนนำเลยไป โอ้มีร้านนวดด้วยเนี่ยเห็นปะ ฝั่งนี้มีร้านนวด อุ้ยคันหอยมียาหม่องอยู่นะเขามียาหม่องขายอยู่นะ นวดไทย เนี่ย ดังสุดแล้วนวดไทยน่ะ ดังสุดแล้วเขานิยมคนไทยนะ
핑크색 33번, 핑 33, 핑 33, 핑크색 34번
นี่ครับเป็นโซนนวดนะครับ ของกิน ไม่มีแถวนี้เป็นโซนนวด
สีชมพูเบอร์34ไม่มีไปแล้วนะคะ
ดอยคำฮะ
หนวดนี่ฝรั่ง
เฮ้ยชอบอยู่แล้วฝรั่ง อุ้ยคันจริงๆอะหอย เกานี่ตุ่มใหญ่แน่เลย
ไม่มียาหม่องขาย
ฮะ ไม่ได้เกา ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรือเปล่านะ
อืม
ไก่ฉีกอยู่นี่ไงนี่ไง มาต่อคิวกันเลยเห็นไหม ตอนนี้ขายหมดไม่รู้จะเอาไปขายไหนแล้วนะ อาหารมันหมดแล้วหอยเขาไม่มีของกินแล้วนะเห็นไหม เขาไม่มีของขายไงจะกินอยู่เหรอ
คนมาหลักหมื่น
คนมา
หลักหมื่นละ
เออ คนมาเป็นพันเป็นหมื่นคน มันไม่พอหรอกของมันน้อยไปนะพื้นที่มันก็น้อยด้วยเนาะ นี่ อันนี้ติม ซาลาเปา อันนี้คืออะไร ไส้กรอกหอยอันนี้คืออะไรนะ อันนี้คืออะไรวะ ขนมจีนหอยนะ ซาลาเปาตอนนี้ร้านขนมจีนซาลาเปา ตอนนี้อยู่ร้านขนมจีนซาลาเปาอยู่กับตัวโอนนะครับเห็นไหม ตัวโอนไหมไป ถ่ายรูป เดินไปต่อปะ ไปฝั่งนู้น ไปแล้วน้อมทางนี้ปะ
คนไทยก็เป็นแสน
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอคนไทยก็ประมาณหมื่นคนพันคนหมื่นคนหลักแต่ว่างานเนี่ยหลักหมื่นอยู่
หลักหมื่น 2 วันเลย
คนเดิน เออ2 วัน อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ
ไก่ทอด
ไข่ทอดข้าวเหนียวหมูปิ้งนะ อ๋อ โอ้อันนี้เขาแจกยาหม่อง อันนี้เขาแจก เนี่ยยาหม่อง มันต้องสแกนก่อนถึงจะได้ สแกนการเข้างานหอยอยากได้ไหมล่ะ อยากได้ก็สแกนไม่อยากได้ก็ไม่ต้องสแกนเขาสแกนเขามาแจกสถานทูตเนี่ย
ควรเอาไหมเหรอ
เขาใส่เสื้อสถานทูตนะ เขามาแจกเหมือนมาแจกอะนะ ฮะ อะไรเป็นไร อะไรดูมือมาแล้วมือมาแล้ว หอยหอย หอยหอยดูมือมันมาแล้วดูมือมันมาแล้ว มือมันมาแล้วไม่ใช่จับดูมือมัน ไปไปพ่อมาไปไปเขามาเดินฝั่งนี้ไม่มีคนหรอก ไป
อะไร
นี่แหละนี่แหละ ไส้กรอกขนมไทยนะ
หืม
อันนี้ไส้กรอกขนมไทย ขนมจีบ ไส้กรอก มีไอ อะไรวะ เส้นเกี๊ยว
เอากี่ห่อดีจ๊ะ
ร้านไข่
เนี่ยข้าวหมูฝอยเอาไหมเหรอ
เออหมูฝอยเขาอยากกินเหรอ อยากกินก็เอาเลย
ฮะ
สี่ห่อนะ
ข้าวหมูฝอยเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้จ้ะ20,000จ้า ได้จ้ะ
ห่อเท่าไหร่คะ
ห่อละ5,000จ้าชิมก่อนได้นะ ข้าวเหนียวอร่อยมากข้าวเหนียวมาจากไทยนะจ๊ะ ชิมได้นะครับชิมได้นะข้าวเหนียวมาจากไทยครับ
Sticky rice?
อ่า พริก
เอาไหมห่อ 5,000
พริก อยากกินก็กินเราเดินก็ได้
เอา
ได้การ์ดยังพี่ เมการ์ดไปไหน อ๋อโอเคครับ
이거 그거다. 아니, 이거 돼지, 돼지.
เทจิเทจิมาจากอยู่เทจิยูโพ
먹어볼 수 있어요?
เอาสองห่อค่ะ
เอากี่ห่อดีสองห่อนะจ๊ะ
เอาสองห่อ จ้ะ
จ่ายตังค์หมูยออยู่ไหน หมูยอพี่ได้ไปยัง
257
ประมาณ
ฮะ
ซื้อมาสองห่อ
ฮะ
ซื้อมาสองห่อ
เอ้าทำไมซื้อมาสองห่อ
ห่อนิดเดียวเอง
กี่บาท
ห่อ5,000
เออเอาแหละป่ะ เนี่ย เราอยากกินไก่นู้นไก่ทอดไม่อยากกินหรอก
เดี๋ยวอยากกินลูกชิ้นนะ
ฮะ
กินลูกชิ้น
อะไรนะ
กินลูกชิ้น
อยากกินลูกชิ้นก็คุยกันก่อน โอ้ยไอติมขายดีมากเลยไอติมไทย
มาจากไทยเหรอ
อ่า
เห็นไหมมีเจ้าเดียวในงานน่ะก็ขายดี
อ่าบอกแล้วว่าไอติมขายดีเชื่อเราไหมล่ะ
อืม
ไอติมขายดี
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ราดหน้าก็มี ฮะ
เสียงมาแล้ว
เสียงมาแล้ว
เอ้ย
เนี่ยนี่ลูกชิ้นเนี่ยนี่ลูกชิ้นเนี่ย
นี่ตกใจแล้วลูก
นี่ลูกชิ้นเนี่ย เอาลูกชิ้นเนี่ย วันวอนต่อไม้ถ่ายลูกชิ้นเลย
ดู
วันวอนต่อไม้ ทอดไก่ทอด เห็นเราไหมเนี่ย
ปลายแถวอยู่ไหนลูกชิ้นนะ
ฮะ
ปลายแถวอยู่ไหน
ไม่รู้
ลูกชิ้นมันเร็วอยู่แล้วมั้ง
นี่ลูกชิ้นก็มี
นี่ปลายแถวอยู่นี่
นี่อยากกินนี่หมูทอดไก่ทอด
โอ้
กินลูกชิ้นเหรอร้านข้าวขายดีไหม เนี่ยกินข้าวเนี่ย ข้าวกะเพรา แล้วนี่อะไรล่ะ ข้าวกะเพราผัดไทย ไปดูไปฝั่งนี้ด้วย เออออกไปก่อน เอาฮะ ออกไปก่อนออกไปไม่ได้เลยเนี่ย แล้วต่อคิวตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เอาอะไร เอาชิ้นเหรอ ไม่เอา เฮ้ย มาแล้วเหรอเสียงมาแล้วเหรอ ฮะเสียงมาแล้วเหรอฮะ เสียงมาแล้วเหรอ ไปดูไหมอ่ะ อันนี้ร้านอะไร โอ้ร้านผัดไทย ผัดไทย8,000ข้าวเหนียวมะม่วง6,000ไก่ น้ำ ร้านนี้น่ากิน อันนี้ก็ร้านนี้ก็ โอ้ก็เยอะเหมือนกัน ต่อคิว หมดแล้ว ร้านส้มตำคนไม่ค่อยต่อคิวร้านนี้ หมดแล้วครับ หมดแล้ว นะ แล้วเราก็มาเจอร้านนี้ เห็นมาขายอะไรไม่มีป้ายติด งานก็อยู่ฝั่งนี้ ครบแล้วครับ ก็ฝั่งนู้น ไปแล้วไปแล้วไปงานแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย